ใบเตยดีเจแมนเที่ยวหรูทั่วยุโรป ฝ่ายชายเปย์ไม่ยั้ง first class ต้องมา เปิดใช้ชีวิตที่ยุโรป ใบเตยดีเจแมนซีนสวีทหวานพาแฟนๆอิจฉา เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนลุ้นให้มีข่าวดีกันสักที เพราะว่าคบหาดูใจกันก็หลายปีแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวนุ่งสั้น ใบเตยอาสยามและหวานใจหนุ่มดีเจแมนพัฒนพลที่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวรักๆเลิกๆกันหลายครั้ง แต่แล้วทั้งคู่ก็ยังคงกลับมานุ้งนิ้งมุ้งมิ้งกันเหมือนเดิม ซึ่งพักหลังๆมานี้แฟนๆก็แทบจะไม่ได้เห็นภาพคู่ของใบเตย สุธีวันทวีสันหรือใบเตยอาสยามกับดีเจแมนพัฒนาพล กุญชรณอยุธยาคู่รักที่หลายๆคนรู้จักกันดี จนบางทีก็แอบคิดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังหวานเหมือนเดิมหรือเปล่า ล่าสุดงานนี้ฝ่ายชายก็รับหน้าที่สายเปย์พาแฟนสาวเที่ยวหรูที่ยุโรป 14 วันรวด เพื่อกระชับความสัมพันธ์และรินยืนยันว่า ความรักนี้ยังแฮปปี้ โดยใบเตยได้เล่าว่าครั้งนี้ไปยุโรป 14 วัน มีเบลเยียม อัมสเตอร์ดัม ลอนดอน และไปเทศกาลดนตรีระดับโลกด้วย มีพี่แมนเป็นสปอนเซอร์ แบบ first class ทั้งหมดเลย ถือว่าไปพักผ่อน ถามว่าสวีทไหมก็คงมี เพราะว่าที่จริงแล้วพี่แมนก็มีแอบหวานเหมือนกัน